ผมจะวิ่งโชว์นะครับ ซึ่งเหนื่อยมาก โอ้ย พอละยังเอาบ่ปวดเงา แล้วโค้งแล้วชันอีกแล้วหลังจากที่เรา ฮึดเฮือกหนึ่งขึ้นมา บนโค้งตรงนี้เราเข้าใจว่า เรา จะถึงเส้นทาง ที่ ทำให้เรานั้น ผ่อนคลายลง แต่ไม่ใช่เลย โอ้โหมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห มันก็ทำให้เรา ตื่นขึ้นมา ไม่ สวัสดีครับ ครับผม โอ้โหมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห
What do you do?
สตริง เริ่มครึมๆครับ เดี๋ยวข้างหน้าเหมือนเจอทางแยกแล้วไปทางไหนต่อลองถาม ผู้นำทางของเรา GPS ของเรา คือเขาต้องมาทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไง
ตอนนี้เรามาทางนี้นะครับ แล้วเรามาเจอทางแยกนี้ แล้วเราต้องไปทางนี้ ถูกไหม ไม่ผิดนะไม่ผิดนะคุณไม่ผิดกันนะ ตรงนี้จะออกจาก ป่าทึบ เราเห็นไร่ ชาวบ้านอยู่นะครับพี่ ไร่ยังครับพี่
ฮะ
ไร่อะ
จะให้กับมันเลยมะนาวอ่ะ
สวยสวยมะนาวเปล่าครับ ดูสิครับโอ้โหคุณ โอ้โห
No.
คุณว่าเดี๋ยว
เอา
เขาใช้เวลาเท่าไหร่ออกนะ
ก็ ตอนนี้ ไอ กิโลเดี๋ยวชี้ได้สัก2 นาที
อ๋อมาเอามากี่กิโลละ
5 โล
5 กิโล
ก่อนหน้านั้นน่ะที่มันขึ้นนี่29 30
อ๋อถือว่าเวลาที่ดีอ๋อ
ถือว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมนะครับ มีพัฒนาการครับ โอ้โหเนินนี้ เป็นเนินที่โหดมากครับ มันน่วงมาครับจันละ เรากำลังจะไปสู่จุดที่ชมวิว ตรงเวิ้ง ผมจะวิ่งโชว์นะครับ ซึ่งเหนื่อยมาก สวัสดีครับ เราวิ่งขึ้นมาชมวิวครับบอกเลยว่ามันหน่วงมากครับพี่ ระหว่างทางของเราพี่ โอ้ โห เดี๋ยวตรงนี้นี่ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ชันในจุดนึงนะครับ เราก็จะเจอนักวิ่งเทรลระหว่างทางเยอะครับ รู้สึกว่าเราจะเริ่ม slow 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 โอ้โห มีแต่ขึ้นกับขึ้นครับไปแล้วครับผู้นำจากฝูงของเรา เป็นผู้ประเดิมยิกยิกเลยฮะ
ค่อยไป
เอาเลยเอาเลย speed นะครับ speed 9อ่ะ CI7 อ่ะ แต่เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่โอ้โหดูครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับเนี่ยครับ ไปแล้วครับ ถึงยอดคนแรกครับ ข้างบนมีการบอกว่าย่องย่องไม่อินนะครับ เราจะลงตัวพอ โอ้ยเอาเรื่องเว้ย โอ้โหเว้ย โอ้ โอ้โห ทุกคน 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 โอ้ ปละยังเอาบ่ปวดเงา เราต้องใช้ พลังงานจากโอเล่ ลูกอมโอเล่ของเรานะครับ โอ้ my god เติมพลัง ด้วยลูกอม โอเล่โอเล่โอเล่
แต่ก็ได้อยู่
มันก็ทำให้เรา ตื่นขึ้นมา มากเลย fresh
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน
หลังจากที่เรา ฮึดเฮือกหนึ่งขึ้นมา บนโค้งตรงนี้ เราเข้าใจว่า เรา จะถึงเส้นทาง ที่ ทำให้เรานั้น ผ่อนคลายลง แต่ไม่ใช่เลย โอ้โห สุดๆครับผม ฮะ
ชุดนี้เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ เอาเรื่องตรงต้นขาเลยครับผม โอ้ เราจะสู้กันต่อไป ด้วยจิตวิญญาณแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
สายตา ที่มองฉัน
ตอนนี้ ต้องบอกว่า สุดๆครับ สำหรับคนไม่ออกกำลังกายอย่างผม แต่คนนี้ สบายๆใช่ไหมครับ นี่
เหนื่อยครับ
โอ้ย สุดยอดครับนี่เป็นเงินทบนะครับ เงินทบ ชันมากๆเลยโอ้ยปอแปะนะครับ บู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 
เฮ้ย
เมื่อชีวิตของพวกเรามาถึงทางแยกแล้ว
2 กิโล
จิตวิญญาณของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกคุณว่าอย่างไรครับ อีกกี่กิโลครับจ่าครับ
2
2 กิโล พวกเรา ต้องไปต่อครับ สปินขึ้นไปแล้วครับโอ้โห mini enduro ของเราฮะดูครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เนี่ยอีดีไม่มันต้องอย่างเงี้ย
นี่ พวกเขา พกพาความมั่นใจพลังงาน และ กลิ่นตดขึ้นมา แล้ว ทุกคน อีกกี่กิโลครับ โอ้ my god
ตอนนี้มันเกือบ10 โลแล้วอ่ะ
เกือบ10 โลแล้วที่เราเดินมานะครับ น่าจะใกล้ละ นี่เป็นอีกโค้งหนึ่งที่ ขึ้นจากชันแล้วโค้งแล้วชันอีกแล้ว มีแต่ชันกับชันจากโค้งตรงนี้ครับ โค้งตัวนี้ที่เราขึ้นมา น่าจะใกล้แล้วโค้งขึ้นไปตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ ขุนช่างเคี่ยน